เลิกคิดว่าคนที่กินมาม่าคือคนไม่มีตังค์ได้แล้วนะ กูมี แต่มีน้อยไง
ชีวิตของฉันในตอนนี้มันยังคงสู้และดิ้นรน ท่ามกลางสายฝนฉันยังอดทนกับปัญหา
สิริ สิริ ตอนเด็กๆ สิริร้องเอาอะไรนะ
ตอนเด็กร้องเอามาม่า
แล้วตอนโตมาล่ะสิริ
ตอนโตมาร้องพี่จ๋าเอาไวๆ
ทุกคน มาม่ากับไส้กรอกอร่อยมาก ก็เคยได้กินนะ แบบอร่อยมาก อันนี้รสอะไรไม่รู้นะทุกคน แต่มันอร่อยมาก อร่อย Amazing
เงินเดือนจะอยู่กับเราถึงวันที่ 5 แต่ถ้ามาม่าจะอยู่กับเราถึงสิ้นเดือน
อาหารประเทศไทยโกหกคนทั้งประเทศเลย มีอย่างเดียวแต่ยังไม่มีใครฟ้องร้องคือมาม่า หลอกเราชัดๆ เลยไอ้มาม่า หน้าซองมันนะ มีทั้งหมูสับ หอม ผักชี ฉีกออกมามีแต่เส้น หมูไปไหนอะ ผักชีก็ไม่มี มันหลอกเราชัดๆ บางคนทำงานประหยัดมาก กินแต่มาม่า กินแต่มาม่า เข้าตะวันแดงคืนเดียวเกลี้ยง <laughs> ยกมือไหว้พ่อแม่ทำเป็นอาย พอเข้าตะวันแดงน่ะดิ้นกระจาย
จิ๊บนั่งซดมาม่าหน้าบ้าน ไอร้อนพวยพุ่ง กลิ่นเครื่องปรุงหอมฉุน ยายสามองนิ่งๆ สีหน้าเต็มไปด้วยเครื่องหมายคำถาม เธอตักเส้นเข้าปากเคี้ยวเต็มคำ ตราพริ้มราวกับเจอสัจธรรมแห่งชีวิต ยายสาถอนหายใจเฮือกใหญ่ก่อนเอียงคอถาม มาม่าอีกแล้ว นี่เป็นแฟนกันหรือไง จิ๊บซดน้ำดังซูดก่อนชี้หน้าตัวเองอย่างภาคภูมิ ยายไม่เข้าใจ มาม่าคือชีวิต น้ำร้อนคือเพื่อน ผงชูรสคือแรงใจ ทันใดนั้นจิ๊บชะงัก ตะเกียบค้างกลางอากาศ ดวงตาเบิกกว้างขยับลิ้นไปมาเหมือนพยายามสัมผัสอะไรบางอย่าง ยาย ลิ้นจิ๊บชา มันชาแปลกๆ ยายสาหรี่ตามองก่อนยิ้มมุมปาก ก็ผงชูรสมันสะสม วันนี้มันเลยขอลาพักงานละมั้ง จิ๊บรีบกลืนน้ำลายแรงๆ แต่มันเงียบสนิท ลิ้นของเธอไร้ความรู้สึกไปแล้ว เธอกำตะเกียบแน่นหันไปมองชามมาม่าราวกับฉากรักในละคร ยกช้อนขึ้นซดน้ำซุปคำสุดท้าย แต่รสชาติที่เคยซึ้งใจกลับจืดจางราวกับความรักที่หมดอายุ เธอวางช้อนช้าๆ ก่อนพึมพำเสียงแผ่ว แต่มาม่ามันคือชีวิตของจิ๊บ แล้วคุณล่ะ คิดว่าจิ๊บจะเลิกมาม่าได้หรือไม่ คอมเมนต์เลย
ใครๆ ก็มองว่าเราเป็นคนจน เราไม่ใช่คนจนหรอก แต่เราเป็น
คนที่จะไม่มีจะกิน
ตัวจริงไม่เหมือนในรูป ใช่ค่ะ ซื้อโทรศัพท์ ไม่ได้ซื้อเครื่องถ่ายเอกสาร